ค่ะวันนี้เรากับช่องเพ้นท์ channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือพี่พีกันอีกเช่นเคยนะคะวู้ฮู้วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมหมู่บ้านของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลง อี พี สองนะคะ เริ่มจากบ้านลาวาก่อนเลย อันนี้จะเป็นบ้านลาวานะคะ ที่ฟาร์มหิน มีประตูมิติด้วยนะคะ อันนี้พี่พีเป็นคนสร้างนะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแกะ ฟาร์มหมู ฟาร์มไก่ ฟาร์มสัตว์นั่นแหละทุกคน นี่ก็ฟาร์มข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย บ้านเวทมนต์นะคะ อะไรเนี่ย บ้านพืช อันนี้บ้านพืชนะทุกคน บ้านน้ำ แล้วก็มีห้องทำอาหารนะคะ มาดูบ้านทีเด่นของเรากันดีกว่านะคะ บ้านทีเด่นของเราก็คือบ้านแร่ค่ะ บ้านแร่นะคะ บ้านแร่ ที่เด่นเลยเพราะว่ามีเพชรทองนะคะ พี่พีชอบบชอบบักแบบ เพชร จะกลายเป็นของกากๆอะไรประมาณนั้นทุกคน
ตอนนั้นน่ะดาบผิดกลายเป็น
ดาบพิษกลายเป็นอะไร
ที่ขุดเพชร
โอ้ ใช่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 แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะทุกคน ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้อะไรเนี่ยทุกคน นะคะ ก็ใครอยากดู อี พี สองนะคะ ก็อย่าลืมไปดูวันพรุ่งนี้กันได้เลยนะคะ พี่ทำอะไรอ่ะ อย่าเพิ่มเวลพี่เอามาจากไหน อ๋อ ผิดผิดขอบคุณเวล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 เก็บเวลนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะลง อี พี สองนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ยอมให้ทุกคนรอนานกันหรอก คนต้องได้ดูเร็วๆฮะอ๋ออะไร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  <laughs> เออทุกคน มานี่ มานี่นะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บายบาย เวลเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล ทุกคนเก็บเวลก่อนนะ โอ้โห ทุกคนดูเวลดิ บายบาย